รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย วุ้ยญี่ปุ่นสนับสนุนโดยอีออน365วันอีออนให้คุณเติมเต็มความสุขไม่รู้จบสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ยกับรายการสุโก้ยเจแปน เปิดตัวด้วยภาพน่ารักน่ารักของเจ้าลิงจ่อน้อยแช่ออนเซนค่ะแม่จะสบายอะไรขนาดนั้นคะแช่กันจนแบบว่าตัวเปื่อยเลยอาเกียเริ่มจะอิจฉาเจ้าลิงน้อยซะแล้วสิคะดูมีความสุขเกินไปซะละนี่เราก็ดูเจ้าลิงแช่ออนเซนมาตั้งนานแล้วนะคะยังไม่เห็นฮีโรซังของเราเลยค่ะอ๋อฉันสบายหลักออนเซนมากพระเนนีโชคดีนะมีออนเซนทุกที่แต หน้าเดนแล้วเข้าไปน้ำให้หน่อยนะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พี่หล่อนะฮะเขาทำหน้าที่ของผมก่อนเขาเลยวันนี้ผมอยู่นอกองเซ็นนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองฮากดาเตะนะครับฮอกไกโดเ็นใต้ฮอกไกโดนะครับแถวนี้นะครับขึ้นชื่ออาหารตะแเสดสดจริงๆครับวันนี้ผมจะแนะนําอาหารตะแเรไม่มีสดคกี่วนี้ไม่มีแน่ๆครับว่าอย่างไงนะครับเดี๋ยวพาไปชมครับ คุณผู้ชมรู้จักเมืองฮาโกดาเตะกันไหมคะเมืองฮาโกดาเตะนะคะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดเทกไกโดเป็นเมืองท่าที่สําคัญและเป็นเมืองที่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยล่ะคะ่ะและที่ท่าเรือฮาโกดาเตแห่งนี้ล่ะค่ะที่เป็นแหล่งขายอาหารทะเลสดๆด,ดสารพัดทั้งกุ้งหอยปูปลาโอ้ยครบค่ะจะทานที่นี่หรือจะซื้อกลับบ้านเลือกได้ตามใจชอบสดๆดทั้งนั้นเลยคะ่ะ เอานะครับโอ้พอดีเลยด้านซ้ายตรงนี้นะครับเห็นตึกใช่ไหมครับตึกสวยๆหน่อยนี่ครับด้านซ้ายนะครับอันนี้คือสถานีรถไฟฮาโกดะเตะนะครับตรงนี้ผมท่านจะอยากจะแนะนําตรงนี้ก่อนนะครับชื่อป้ายครับเห็นไหมครับสีแดงๆนะครับเขียนว่าโดงบุรียโกโชอิชิบะนะครับหมายความว่าโดงบุรีคือข้าหน้าซอยข้าวหน้าอาหารอาหารอาหารทะเลครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเข้าไปครับ โอ้เดですねこれวわうわかกันดลกับบ้านดีกว่า1กิโลประมาณพันห้าร้อยบาทีกิโึ่งผู้ยักกินผู้ก่อน ปลาหมึกเยอะแยะมีแต่ปลาหมึกนะครับอีกคำมนชีนะครับชีสอิกะชีสอิกะคือชีสอิกะครับมาตีใบซิตีตีก่อนทำงานสิปลาหมึกนะฮะข้างในมีชีสะก็ตรงนะนะชีสอิกะนะครับแล้วก็นี่หอยหอยหอยทาเต้นะฮะหอยไกโดนะฮะมีชื่อเสียงเรื่องหอยทาเต่ด้วยนะครับ ฮอตาเตไหมคราบว่าหอยคือเห็นไหมคะับหอยฮอตาเต่ฮอตาเต่ยอดทนาอิจนาไม่เห็นเลยแหะ <c oughs> ตัวเนี้ยคือเห็นไหมจับไหมดูเหมือนลูกอมแคราเมลใช่ไหมครับแต่รสชาติคนละลอกเลยครับอันนี้คือฮอตาเต่ uh, เป็นยิ่งเขียวยิ่งอร่อยนะครับอืมนี่เข้าหน้าหมดเลยเข้าน้าเข้าน้าเข้าน้าหมด กำลังเกินนำไรใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับแต่อันนี้ไหมมีลายแบบแบบนี้นะครับแต่ผมรู้สึกว่านะครอาหารตัวอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนนะคือไทยแบบเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมครัแล้วจุดข้้งไหนยังมีอยู่อ่ะมีอยู่อ่ะเนี่ยโอ้เขาบอกว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดบริการใช่ไหมครับ

ประมาณห้าหกันเยนะครบประมาณประมาณ1ัน0ันเจ็บาทครับมีไข่ด้วยะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าฮิโรซังจะพาไปกินอาหารทะเลสดๆพักสักครู่หนึ่งค่ะอิ tone, นดะีโตนับโอเคโอเค สุุปเจทีบีเพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่า

โอ้ย oh. <Okay, S 1> ไม่ได้ไม่ไปลาหมึกบังอยู่เลยนะเขาก็ใส้มีดเข้าไปอีกส่งจางแล้วก็กระสุมเมนเลยอโอเคได้ค่ะขอบคุณมากครับว้าวเนี่เข้าหน้านะครับอันเข้าหน้าสีสีนะครับคุณผู้ชมมาเห็นสีสีใช่ไหมฮะมีสีส้ม สีแดงชมพูนะครับแล้วก็สีส้มเหลืองสีส้มเหลืองแล้วก็สีขาวเข้าหน้าสีสีมาสเตอร์สเปเชียลนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเอ๊ะช่วยเล็กๆอันนี้ผมไม่ได้สั่งน,นะเขาบอกว่าอันนี้บริการครับบริการชาญพูนที่มากกว่าผมสั่งนะครับเอ้ยอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับจดีมาก

มัผมช e uh, okay. cool. ่อปีกูละไข่สามมงมันอ right ืมเซฟเซฟไรด์อ่ะมันอธิบายไม่ถูกเหรอมันหลายที่อร่อยนะแต่หน้าหนาวแบบนี้ครับปลาจะเก็บไขมันในตัวเขาแล้วปลาหน้าหนาวเนี่ยสมับคนญี่ผมเนี้ยครับ ต้องกินแบบดิบๆแบบเนี้ยฮะถึงจะอร่อยมากอร่อยมากมาคือรสครับโอ้โหเฉยสุดกูดสุดยอด o ากสุดยอดมาก o ุดมากมะกุลอร่อยมาก ละลายจริงๆละลายจริงๆครับวันนี้อร่อยมากเดียกว่าปลาหมึกใช่ไหมครัอันนี้ปลาหมึกเซ้งหนะนะอีกะโซเมงเข้ากินแทงผมเลยครับเสียงกินต่อดีกว่า <c oughs> <c oughs> โฮย้ยมันแซบขนาดนั้นเลยเหรอคะฮิโรซัง ร้านเล็กๆแต่อัดแน่นไปด้วยอาหารทะเลสดๆมากมายสุดเก๋มากค่ะร้านนี้ร้านเนี้ยสุดก๋นครับเอาอันนี้ฝา,ากไว้ดีกว่ามาสเตอร์สุดเก๋ญี่ปุ่นเด็うด้วยโมขอบคุณครับโอ้ย <c oughs> อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าฮิโรซังจะพาไปกินอาหารทะเลสดๆผักสักครู่นึงค่ะ สุยญี่ปุ่นสุดยอดญี่ปุ่นีบีเพื่อประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีกว่าภารกิจพิชิตความคุ้มบายอีออนตอนร้านชนนุนเนะไม่อนคุ n งครั้งที่แล้วกินชาบูอร่อยมากเลยค่ะ คิดแล้วหิวทุกทีอืมวันนี้เราไปกินข้าวม้วนหน้าปลาไหลกันไหมร้านนี้ดังนะจริงเหรอป๊าป๊าเราไปกันเลยลลลลโห<ฮ>เดินทางสะดวกจังลง BTS สถานีเอกมัยแล้วเดินเข้าเกตเวเอกมัยก็เจอร้านเลยใช่แล้วครับแล้วร้านชุนโนะไมเนี่ยยังเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิมสไตล์โอซาก้าเลยนะแถมที่นี่ยังมีปลาดิบรวมถึง5ชนิดอีกด้วยยังไม่พอนะเอจัง ถ้าชำระด้วยบัตรเครดิตอีออนยังได้ส่วนลดอีก10%ด้วยล่ะวันนี้อิมท้องสบายกระเป๋าขอบคุณมากๆนะอ้อนคุงยินดีครับอีออนให้คุณเติมเต็มความสุขไม่รู้จบแล้วก็ที่วันนี้ผมอยากจะแนะนำป่านี้นะครับชื่อว่ากก โก็ก็กอก็ก็กจังยูนารีครับมาแล้วไคโคโบนะครับเดชมัสร้านนี้มีชื่อเสียงเรื่องเกี่ยวกับกิบกนปลาสดหรือว่าปลาหรือว่าอหอยกุ้งปูนี่หมดนี่หมดนะฮะคุณผู้ชมรู้จักไหมครันนี้หอยะค,ครับเหมือนหัวใจของเราเป็นกินได้จริงหรอก็มันกินได้แล้วก็กินแบบซาชิมิด้วยฮอตาเตะอันนี้ ชาเย็นใจเย็นเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีครับผมไม่อยากออกรายการประมาณนี้ครับส้ำคำที่สุดนะฮะวันนี้ก็กกอกกกกกกอกกช่งเนี้ยปลาหายากมากเลยนะครับแล้วก็ผมได้ยินว่ามีที่ร้านนี้ครัตัวเดียวแต่ก็หายากเหมือนกันนะโอ๊ยกอกกจัง รู้สึกว่าปลาจะกลัวเสียงที่เราสั่งนะคะไม่ยอมออกมาซะงั้นน่ะก็เกาะคือปลาที่อยู่น้ำลึกนะฮะน้ำลึกเลยเลยหลายเลยแม่นะฮะชาวประมงนะฮะเขาก็มันขายไม่ได้แล้วล่ะเก็เลยเข้ากินกันนะเองแล้วก็ชาวประมงกินแล้วอออร่อยนะแล้วก็สนใจมากขึ้นแล้วพอพื้นบ้านที่เนี่ยฮะเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ก็เกาะด้วยมันน่าตาน้าเก๋มากนั่นกินได้หรอเขากกินแล้วเออ ทำให้มีทำให้ข้างในมีกราเจ้เยอะมากทําให้ผิวสวยด้วยล่ะแล้ว <Bron> ก <ach ior> ็ตรงนี้ก็กําลังจะนิยมกําลังนิยมคือไม่กี่วัาใต้หอไกโดเท่านั้นนะครับครับกกาะนะฮะออเออเ้อครเออรันสวัสดิ์เขาตจเขาบอกว่าเขาจะอยู่ที่เขาษอนน้ำแรงนะฮะเขาขี้เกียจว่ายน้ำแล้วก็เลยพ้นติดบ้านดีกว่า เนี่ยคาจิกะแล้วก็โบตันโบตันเอบิุึ้มุ้มโบตังแล้วก็โคยะนะฮะแล้วก็ก็ก็ไม่มีสดกว่านี้หรอกจ้าお願いします ขย,ยับด้วยอาจจะดูแล้วรู้สึกแบบตกใจใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วนคนที่นี่นะครับเป็นตะแลตะแลสบุนไนะครับเขาก็เก่งกามแบบนี้คืออันนี้คือวัฒนธรรมการกินของที่นี่นะครับแล้วก็อาจจะภาษาญี่ปุ่นของอธิบายนิดนึงเวลากินเขานะครับล้วบอกว่าอิาดะคิมัสอันนี้หมายความว่าขอขอชีวิตคุณนะครับของขอรับประทานนะครับคือขออนุญาตที่จะ กิ่งชีวิตคุณประมาณน,นี้แหละครับอันนี้คือวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับถ้าอย่างนั้นいただきますอันนี้ก่อนนะปากโกโกะนะครับอยู่นี่เองอืมโอมปานี้มากไม่มีกระดูกนี่นะปาเนี้ รู้สึกความแย่งเยอะหรอดีนะหน้าตาแบบนั้นนะ่ะวะยางทำให้เราโรอขึ้นได้กุ้งโบตั้งนะฮะโชยะนะอืมนะี่ไงสดจริงๆสดสดสอด <laughs> อร่อยมากนะรู้สึกหวานตัวไปปวดใจ โฮยะครับนี่กินกับเนี่ยวาซาบีแบบนี้นิดเนะดิบครับหัวใจดิบครับไม่ใช่หัวใจครับโฮยะครับ,รบดูอึมผมฮาโกดาเตะเสียใจมากขออบยัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ดูเหมือนกิน่งมีกิ่งใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วกิ่งกาว ไม่มีกินเลยนะครับกินดเาาเลยนะอืมสดนะเนี่ยไม่ไม่มีเลยอร่อยมากครับเชิญครับครับโดโซอืม,อมใส่ไม่ดี <laughs> <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับอาหารทะเลแปลกๆสุโกโยใช่ไหมล่ะคะถ้าใครสนใจอยากจะลิ้มลองเจ้าปลากโกะกหรือเจ้าโฮยะที่มีหน้าตาเหมือนหัวใจแล้วก็ก็ลองแวะมาที่ท่าเรือฮากดาเตกันดูนะคะชิมเโอชิโะเ สวัสดีครับสวัสดีครับโคุณครับอร่บอยครับอันเนสกวยเรากินเพื่ออยู่โฮดูทัวอีกที ลับเป็นว่าอยู่เพื่อกินเราดำรงชีวิตยอยู่ได้ด้วยการรับสิมีชีวิตอื่นสินะฮิโร่สุโกจะเป็นสัุดาห์นะ้ะ เป็นช่วงที่ฤดูหนาวกาลังจะหายไปฮิโรซังเลยพาเราไปชมเทศกาลซากุระที่สวยเป็นอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นที่เมืองฮิโรสากิในจังหวัดเอาโมริจะบานสวยสะพรั่งขนาดไหนต้องติดตามชมสุกอัเจันนสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะคะ